จบเฮ้ยไหนวะเนี่ยหมอบลงไปอ่ะ นี่กระเด็นอยู่เนี่ยหมอบอยู่เนี่ย
หลวงปู่แขกอะ
เฮ้ยดูดิบัตร
พี่เทคพี่เทคพี่เทค
สายที่6ใช่ไหมเมื่อกี้หลวงปู่แขก
พี่เทคพี่เทค
เป็นไงวะ
ยังอยู่ ยังอยู่นี่
โอ้ยเหี้ย
ยังอยู่นะพี่เทค
ไม่ใช่ข้างหลังงานอันตรายกว่าอีกข้างหลังพุ่งไปเต็มเลยนะ
กูเห็นแม่งกระเด็นลงไปอ่ะ
เป็นไรเปล่าดูดิ ไม่อยู่แล้ว
คนข้างหลังอะพุ่งกระเด็น
เฮ้ยเดินไปดูดิ
เข้าตัวเลย
โดน
เมื่อกี้หลวงปู่แขกใช่ไหมสายที่6อ่ะ ที่ระเบิดอ่ะ
ใครเป็นวะ
เอาหาไปหาไปขึ้นรถเลยไปโรงพยาบาล
ไม่ใช่ใต้เสื้อเขียว
สายที่6ในศิษย์หลวงปู่แขกอ่ะ
ใครวะ ไม่รู้วะใครโดนป่ะต้อ เอาป่ะต้ออีกหนึ่ง ไม่เล่นแล้วมั้งลูกใหญ่อะ ไม่ได้หรอก
มูลนิธิ ไปรับคนเจ็บด้วยเร็วหน่อย
โหย
รถมูลนิธิ
ทำอ่ะ พี่ทิศลอยเลยพี่ทิศอ่ะ พี่ทิศยังลอยเลย
ให้เอาลูกหนูมาผ่าล่อระเบิดมา หลวงปู่แขกนะ สายที่6อ่ะ
ดูถูกไอ้เหี้ย โยนสายไปหาแม่งไอ้เหี้ยยิงไง
จรวดน้ำเค็มมาเอาดงขวดหนึ่ง
ไปทางเต็นท์น่ะ เอาตาม